หลังจากที่ได้ทดลองใช้งานเจ้า Sony FX3 นะครับมาเป็นระยะเวลาประมาณ 3-4 วันนะครับแล้วก็ออกไปทำงานจริงมาประมาณ 3 งานเนี่ยก็ต้องบอกว่า Sony FX3 เนี่ยเป็นกล้องถ่ายวิดีโอขนาด Full Frame ที่ดีมากๆเลยทีเดียว แต่ว่าใครที่สนใจใครที่กำลังลังเลนะครับอาจจะต้องสนใจวิดีโอนี้สักนิดหนึ่งเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของสิ่งที่ควรจะรู้เกี่ยวกับเจ้า Sony FX3 Cinema Line ตัวนี้ครับเรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดถึงเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการควบคุมเจ้ากล้อง Sony FX3 ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่เติบโตหรือว่าใช้งานกล้อง mirrorless แบบ Sony A7S Mark III หรือว่าตระกูล Sony A7 มาก่อนนะครับแล้วอยากจะขยับมาเป็นกล้อง Sony FX3 เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการควบคุมมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่บนปุ่มเหล่านี้นะครับมันมีปุ่มควบคุมที่ต้องบอกว่ามันทำงานได้อย่างค่อนข้างดี แต่ว่าในแง่ของความคุ้นเคยเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องปรับตัวเข้าหากล้องเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าปุ่มต่างๆเนี่ยฟีเจอร์ต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันถึงแม้ว่ามันจะมีความเหมือนกันนะครับกับกล้องซีรีส์ A7 นะครับ แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงของมันในเรื่องของการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยทีเดียว มันไม่ได้ออกแบบมาให้คนที่ใช้กล้อง Sony A7S Mark III นะครับแล้วก็มาทำงานร่วมกันเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้เราสามารถทำงานร่วมกันอย่างง่ายได้เลยทีเดียว เพราะว่ากล้อง Sony FX3 เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อให้เราถ่ายวิดีโอเพียวๆโดยเฉพาะ แล้วปุ่มการตั้งค่าต่างๆเนี่ยมันก็ถูกออกแบบ layout ออกมา ถึงแม้ว่าเราจะสามารถที่จะ custom ปุ่มต่างๆมันไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าการที่เรา custom ปุ่มฟังก์ชันมันไปทั้งหมดแล้วเนี่ยสิ่งที่มันสกรีนอยู่บนปุ่มต่างๆเนี่ยมันก็จะอาจจะสร้างความสับสนเวลาที่เราทำงานจริงได้นะครับ ดังนั้นใครที่จะสนใจที่อยากจะใช้กล้อง Sony FX3 เนี่ยอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ learning curve แล้วก็การเรียนรู้การฝึกฝนการใช้งานมันให้คุ้นชินเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องของปุ่ม Record Button ครับ ถึงแม้ว่า Sony FX3 นะครับจะมีปุ่ม Record Button ที่แลดูใหญ่โตนะครับและเหมือนจะกดง่าย แต่ว่าในสถานการณ์ในการใช้งานจริงก็ต้องบอกว่าปุ่ม Record ที่อยู่ด้านบนตรงนี้มันดูเหมือนจะกดง่าย แต่เอาเข้าจริงมันกดไม่ง่ายเลยครับ ถ้าเกิดเราถือถ่ายอยู่ในลักษณะแบบนี้แน่นอนถ้าเกิดว่าเราอยากใช้งานให้คุ้มค่าเนี่ยเราจะกดปุ่ม Record Button ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับมันกดไม่ง่ายในสถานการณ์ทำงานจริง แล้วถ้าเกิดเราต่อ Top Handle เนี่ยแล้วถ้าเกิดเรามือประคองเนี่ยปุ่มที่อยู่ด้านล่างที่เป็นปุ่มเลข 6 ตรงนี้นะครับจะทำให้เราสามารถกด Record ได้ง่ายกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เขาออกแบบปุ่ม Record มาให้เราสามารถที่จะ Custom Function ได้เนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่เคลื่อนย้ายปุ่มต่างๆ ให้มันสามารถทำงานได้ง่ายมากขึ้น ตัวผมเองนะครับปรับให้ ปุ่ม Shutter Release ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มในการช่วยให้เรากด Record วิดีโอได้ง่ายขึ้น ดังนั้นเวลาผมกด Record วิดีโอเนี่ย ผมก็จะกดที่ปุ่ม Shutter ตรงนี้เลยกดตึ๊ก มันก็จะ Record วิดีโอไปเลย ส่วนปุ่มที่เป็นปุ่ม Record ด้านบนเนี่ย ผมพยายามที่จะแบบลองจับในทิศทางต่างๆดูนะครับ เพื่อที่จะหาตำแหน่งที่จะกด Record ด้วยปุ่มตรงนี้ต้องบอกเลยครับว่ามันไม่ได้มีท่าหรือมันไม่ได้มี position ที่ผมรู้สึกถูกใจมากที่สุด เพราะว่าปุ่ม Record เนี่ยมันอยู่ลึกเข้ามาด้านใน มันอยู่ลึกเข้ามาด้านในสำหรับผมนะครับผมคิดเอาเองนะครับ ถ้าเกิดว่าปุ่ม Record กับ Joystick ที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันสลับที่กัน เราน่าจะกด Record วิดีโอได้อย่างง่ายดายมากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดพอมันอยู่ข้างในเนี่ยมันต้องเอื้อมนิ้วเข้ามาอีกนิดนึงแล้วก็ค่อยกด Record คือ ถ้าเกิดเราถือด้วย Top Handle แน่นอนครับไอ้ปุ่ม Record เนี่ยเราก็ไม่ได้กด หรือว่าถ้าเกิดเราจับกล้องด้วย grip แบบเนี้ย ไอ้ปุ่ม Record ที่อยู่ด้านบนเนี่ยนิ้วโป้งมันต้องเอื้อมไปพอสมควร มันก็กดไม่ถนัด ดังนั้นปุ่ม Record ที่มันวางอยู่ตรงนี้สำหรับผมนะครับมันค่อนข้างที่จะ useless มากๆ ข้อดีอย่างเดียวของมันนะครับเท่าที่ผมจะนึกออกก็คือไอ้ปุ่ม Record ตัวนี้มันมีไฟสีแดงเรืองแสงขึ้นมาทำให้เราสามารถที่จะสังเกตได้ว่าอ๋อกล้องของเรามัน Record อยู่นะแต่ก็อีกแหละครับ ตัวกล้องเนี่ยมันมี tail light ที่จะบอกเราทั้ง 3 จุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง หรือแม้แต่บนปุ่ม Record หรือแม้แต่บนจอมอนิเตอร์ มันก็มี tail light ในการบอกเราว่ากล้องมันมา Record อยู่ ดังนั้นไอ้ปุ่มตรงนี้ปุ่ม Record ด้านบนตรงนี้สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันอยู่ผิดที่ผิดทางมากๆเลยทีเดียว และแน่นอนครับไอ้จอยสติ๊กที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่ามันทำงานได้ไม่ค่อยถนัดถนีเลยทีเดียวนะครับผมพยายามนะครับที่จะแบบใช้กล้องในองศาที่มันอยู่ในระดับ waist level นะครับอยู่ในระดับ waist level หรือว่าอยู่ในระดับเอวเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องเคลื่อนย้ายปุ่มโฟกัสเนี่ยโอเคครับมันอยู่ใน ขนาดที่ใกล้มือมากพอที่เราจะสามารถที่จะเคลื่อนย้ายปุ่ม auto focus ได้อย่างง่ายดายถ้าเกิดเราถือกล้องอยู่ในระดับเอวนะครับแต่ว่าด้านข้างเนี่ยที่จอมอนิเตอร์ของเราเนี่ยมันก็สามารถที่จะ touch เลือกจุดโฟกัสได้เหมือนกัน ดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้ปุ่มจอยสติ๊กที่อยู่ด้านหลังด้านบนตรงนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะออกแบบมาให้เราทำงานยากจริง ๆ เลย คือถ้าเกิดเปลี่ยนกันนะครับ เอาไอ้ปุ่ม ไอ้จอยสติ๊กเนี่ยย้ายมาอยู่ด้านหลังที่เดิม เหมือนอย่างที่ A7S3 เนี่ยมันวางอยู่เนี่ยเวลาเราจับกล้องใช่ไหมครับ เวลาเราจับกล้องด้วย grip แบบนี้เราจะสามารถใช้จอยสติ๊กมันอย่างง่ายดายมากขึ้น ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันน่าจะทำให้เราเนี่ยทำงานแล้วควบคุมกล้องได้อย่างง่ายดายมากกว่า ในเวลาที่เราจำเป็นที่จะต้องถือกล้องเลเวลนี้นะครับและเราจำเป็นที่จะต้องเลือกจุดโฟกัสด้วยจอยสติ๊กเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้เราทำงานได้อย่างง่ายดายกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราถือด้วยระดับ waist level นะครับคือถ้าเกิดว่าเราถือระดับเอวระดับต่ำลงมาเนี่ยแล้วใช้นิ้วโป้งเลื่อนเนี่ย การที่เราควบคุมกล้องด้วย 2 มือแบบนี้อยู่แล้วนะครับหรืออาจจะถือด้วย top handle ด้านบนเนี่ย เราใช้มือในการแตะเลือกจุดโฟกัสเนี่ยค่อนข้างง่ายดายกว่ามากๆ ดังนั้นเรื่องของจอยสติ๊กที่อยู่ด้านบนเนี่ยสำหรับผมนะครับมันก็เลยเป็นส่วนที่ผมได้ใช้งานมันน้อยลงไปมากๆเลยทีเดียว เมื่อเทียบกันนะครับกับกล้อง A7S Mark III ถัดมาเป็นเรื่องของปุ่มเปิดปิดนะครับ ซึ่งปุ่มเปิดปิดเนี่ยมันอยู่ใน ตำแหน่งที่ต้องเรียกว่าเราไม่สามารถที่จะเปิดปิดมันได้โดยง่าย ข้อดีนะครับก็คือมันอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องปิดเปิดกล้องบ่อยๆ แต่ข้อเสียคือมันก็จะ consume แบตเราไปเยอะมาก มันจะกินแบตเตอรี่เราไปค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ กับการที่เราเปิดกล้องทิ้งเอาไว้นานๆเนี่ย แต่ว่าไอ้ปุ่มที่อยู่ตรงนี้ มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่แบบไปเผลอเลอทำให้ ไปปิดกล้องโดยไม่ตั้งใจอะไรเงี้ย คือข้อดีอ่ะมันก็มีครับในส่วนที่มันทำให้เราเนี่ยไม่ไปปิดกล้องโดยที่ไม่ตั้งใจ แต่ว่าข้อเสียคือมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยอยากจะไปปิดปิดเปิดเปิดกล้องบ่อยนัก ตัวกล้องเองนะครับมีการเปิดในการทำงานเนี่ยค่อนข้างเร็วมากๆสำหรับผมนะครับถ้าเกิดว่าเปิดแล้วเนี่ยมันพร้อมใช้งานเลยได้ขนาดนี้น่าจะออกแบบปุ่มมาให้มันอยู่ในตำแหน่งที่สามารถที่จะปิดเปิดได้ง่ายกว่านี้ อาจจะมาอยู่ที่นิ้วโป้งด้านขวาอะไรตำแหน่งไหนที่มัน น่าจะ make sense กว่านี้ ซึ่งผมมองว่านะครับสลับกันสมมุติถ้าเกิดว่าสลับปุ่มเมนูมาอยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้และไอ้ปุ่มเปิดปิดกล้องมาอยู่ตรงนี้ให้เราพลิกปิดเปิดได้ง่ายมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยปิดเปิดกล้องได้บ่อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ สามารถประหยัดแบตเตอรี่ในการที่จะทำงานในกรณีที่เราจะต้องถ่ายวิดีโอแบบ run and gun ปิดปิดเปิดเปิดบ่อยๆ เพื่อประหยัดแบตเตอรี่เนี่ยผมมองว่าการที่มันย้ายปุ่มมาอยู่ในปุ่มอยู่ในตำแหน่งที่ปิดเปิดง่ายๆเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะประหยัดแบตเตอรี่ได้มากขึ้น แต่ว่ามันออกแบบมาอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยน่าพอใจสำหรับผมนักนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามันเป็นการออกแบบที่พอใช้ได้ในระดับหนึ่ง เพื่อนๆอาจจะต้องให้การสังเกตมันนิดนึงครับว่าเราอาจจะต้องขยันในการปิดเปิดกล้องอยู่บ่อยๆ แล้วก็ ปุ่มของมันเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ค่อยถนัดกับการปิดเปิดนัก ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่คนจะมองนะครับ การติดการประกอบพอร์ต XLR ของกล้อง Sony FX3 เนี่ยต้องบอกว่ามันทำงานได้อย่างค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าในการใช้งานจริงเนี่ยก็ผมก็พบความจริงข้อหนึ่งว่าไอ้ Top Handle ด้านบนเนี่ยมันออกแบบมาสั้นเกินไปประมาณสัก 2 นิ้วเห็นจะได้ คือมือผมก็เป็นมือไซส์คนที่มีความสูงประมาณ 167 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีขนาดของมือที่ใหญ่โตอะไรเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะจับ Top Handle ได้อย่าง ได้เรียกว่าอย่างกระชับมือเนี่ย ผมก็ไม่สามารถที่จะจับมันได้อย่างกระชับมือเลยจริงๆ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราติดเลนส์ที่มันมี ขนาดใหญ่นะครับ อย่างเช่น 24-70 GM หรือว่าเลนส์ fix เลนส์ prime อะไรที่มันมีขนาดใหญ่ๆเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าไอ้ Top Handle ตัวเนี้ย มันไม่สามารถที่จะจับกล้องได้อย่างง่ายดาย เพียงแต่ว่าไอ้เจ้า Top Handle ตัวเนี้ย มันมีพอร์ตด้านหลัง ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าในอนาคตน่าจะมีคนหัวใสนะครับในการทำตัวต่อเข้ามาด้านหลังเพื่อให้เราสามารถที่จะจับไอ้ Top Handle เนี่ยให้กระชับมือมากขึ้น แล้วก็ สามารถที่จะควบคุมกล้องได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น เพราะของเดิมๆเนี่ยบอกเลยว่ามันสั้นไปมากๆ แล้วก็มันทำให้การจับถือเนี่ยมันไม่มั่นคงอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ ส่วนฟีเจอร์เรื่องของเสียง ฟีเจอร์เรื่องของพอร์ต XLR นะครับต้องบอกว่ามันทำงานได้อย่างค่อนข้างดีมากๆ โดยเฉพาะปุ่มด้านหลังเนี่ยมันมีพอร์ตที่เราสามารถที่จะเลือก Channel ต่างๆ ได้นะครับว่าเราจะให้ interface ของเสียงเนี่ยมัน record แบบไหนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็น record ใน Channel 1 อย่างเดียว หรือว่า Channel 1 กับ 2 นะครับหรือว่า record ที่ Input ตัวที่ 3 นะครับ Input ตัวที่3เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่ง Input ตัวที่3เนี่ยก็มีไว้ให้เราใช้กับ พวกไมค์ wireless ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่เอาไมค์ wireless ของเรานะครับมาจิ้มตรงนี้แล้วก็เปิดที่ Input 3 ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ Record ได้ โดยที่ด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่มเปิดปิดฟีเจอร์ในการทำงานพอร์ต XLR ด้านบนตรงนี้นะครับ คือถ้าเกิดเราเปิดเนี่ยมันจะรับแต่เสียงจาก interface ของ Top Handle ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเรากดปิด มันจะกลับไปใช้งานไมโครโฟนที่ built in อยู่ในตัวกล้อง ซึ่งอันนี้ผมก็มองว่าค่อนข้างมีประโยชน์มาก ๆ เลยทีเดียว กับคนที่ใช้ไอตัว Top Handle ตัวนี้นะครับ เป็นแค่มือจับอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้ต่อ ไมโครโฟนด้านบน เราก็สามารถที่จะบันทึกเสียงผ่านไมโครโฟนที่ built in อยู่ในตัวกล้องได้ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความชาญฉลาดที่ Sony ออกแบบมานะครับ แต่ว่าพอเราติดไมโครโฟนที่มีคุณภาพดีเข้าไปแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าเสียงที่ได้จากพอร์ต XLR เนี่ยมันค่อนข้างมีคุณภาพที่ดีกว่าเสียงที่ต่อ interface ผ่านแจ็คแบบ 3.5 ทั่วๆไปเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และเรื่องถัดมาที่หลายๆ คนสนใจนะครับนั่นคือเจ้าพอร์ต MI หรือว่า Multi Interface ตัวนี้นะครับของกล้อง Sony FX3 ว่ามันสามารถที่จะใช้ต่อแฟลชในการถ่ายภาพได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไอพอร์ต Multi Interface ของ Sony ตัวนี้นะครับ มันออกแบบมาให้เราใช้งานเป็นพอร์ตแฟลชได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้กับเพื่อนๆดูนะครับ โดยการติดนี่แฟลช Godox V1 นะครับ เข้าไปที่ตัวกล้อง Sony FX3 นะครับเนี่ยติดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดแฟลช ให้มันทำงานอ้าวละเปิดแฟลชให้มันทำงานนี่ก็คือพร้อมแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาเปิดกล้องเปิดกล้อง นะครับ แล้วก็ลองยิงให้กับเพื่อนๆดูเลยทีเดียวว่ามันสามารถที่จะทำงานได้นะครับ เรื่องถัดมาคือการที่กล้อง Sony FX3 นะครับมันไม่มีจอ EVF มาให้ครับสำหรับคนที่ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานแบบที่จะต้องใช้ EVF เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าเสียดายมากๆเลยทีเดียว แล้วสำหรับคำถามที่เคยถามผมก็มานะครับว่าแล้วเราสามารถที่จะซื้อ จอ EVF เนี่ยมาต่อพ่วงกับช่องมองภาพหรือว่าไอพอร์ต Multi Interface ตรงนี้แล้วมันจะสามารถทำงานได้หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยจริงๆ ซึ่งในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่า ผมมีข้อมูลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกัน แต่ว่าในส่วนของ EVF เนี่ยสำหรับผมนะครับ ในฐานะคนที่ใช้กล้อง A7S Mark III มาก่อนเนี่ย คือตัวผมเองนะครับบ่อยครั้งมากเหลือเกินที่ถ่ายวิดีโอในระดับสายตาเนี่ยแล้วผมเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายตาคำว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายตาของผมคือผมเนี่ยมีสายตา2ระยะนั่นคือสายตาสั้นแบบที่ผมยังต้องใส่แว่นเนี่ยก็จะต้องเป็นระยะที่ห่างออกไประยะหนึ่งผมถึงจะสามารถมองภาพได้อย่างชัดเจนนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าผมจะมองใกล้ๆเนี่ยมันจะมีปัญหาสายตายาวเพิ่มขึ้นมาคือผมจำเป็นที่จะต้องถอดแว่นแล้วก็มองในระยะใกล้ๆดังนั้นถ้าเกิดว่าผมจำเป็นที่จะต้องถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับในระยะที่มันอยู่ใกล้ๆแล้วต้องใช้จอ EVF ด้านหลังเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันอยู่แค่ในระยะประมาณนี้นะครับสำหรับผมนะครับผมไม่สามารถที่จะมองจอตรงนี้ได้อย่างชัดเจนผมจะต้องมองแบบนี้ซึ่งการมองแบบนี้มันก็ เสียเวลาแล้วก็มันทำให้ผมทำงานได้อย่างไม่ถนัดการที่กล้อง Sony A7S Mark III เนี่ยมันมี EVF ผมสามารถที่แนบตาเข้าไปได้เลยแล้วก็ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะต้องมายกแว่นขึ้นยกแว่นลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้ผมทำงานได้อย่างถนัดมากขึ้นกับการที่มันมี EVF แต่ว่า Sony FX3 มันไม่มี EVF และในกรณีที่ผมจำเป็นที่จะต้องถ่ายภาพในระยะที่ตัวกล้องเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะมองจอ EVF ได้แล้วผมก็ไม่สามารถที่จะมองไอช่องมองภาพ LCD ของมันเนี่ยผมก็ไม่สามารถมองได้อย่างชัดเจนก็ต้องใช้วิธีกะกะเอานะครับแล้วก็ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นความไม่สะดวกเป็นอย่างมากกับการที่กล้อง Sony FX3 เนี่ยมันไม่มี EVF มาให้แต่มันก็แลกกันนะครับกับการที่จอของมันเนี่ยสามารถที่จะทิวได้แล้วก็ ปรับเปลี่ยนองศาได้อย่างค่อนข้างอิสระมากๆทำให้เราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอเนี่ยในองศาต่างๆได้อย่างง่ายดายเพียงแต่ว่าการที่มันไม่มี EVF เนี่ยมันทำให้เรา ยกกล้องขึ้นมาแนบตาแล้วก็ถ่ายหรือว่ามองภาพเนี่ยได้อย่างไม่ชัดเจนเท่านั้นเองซึ่งตรงนี้มันก็เป็นปัญหาของแต่ละคนซึ่งอันเนี้ยตัวผมเองเนี่ยมีปัญหาทางด้านสายตาดังนั้นเรื่องของการที่มันไม่มี EVF เนี่ยสำหรับผมก็เลยค่อนข้างเป็นปัญหาพอสมควรแต่กับเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้มีปัญหาเรื่องของสายตาก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นหรือว่าสำคัญขนาดนั้นแต่ผมอยากจะแนะนำนิดนึงนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะเลือกซื้อกล้อง FX3 ตัวนี้ผมอยากให้เพื่อนๆลองมองจอในระยะใกล้ๆดูก่อนนะครับถ้าเกิดมองจอในระยะใกล้ๆแบบนี้แล้วเพื่อนๆสามารถที่มองจอมันเห็นชัด สามารถที่จะ compose ได้สามารถที่จะอ่าน ข้อมูลที่ขึ้นมาบนจอได้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้กล้องตัวนี้ได้อย่างสะดวกและก็อิสระเลยทีเดียวครับ เรื่องถัดมาคือเรื่องของ skin tone นั่นเองซึ่งผมมีวิดีโอ test ตัวอย่างเป็นวิดีโอ ที่ผมถ่ายทดสอบตัวเองเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน และสำหรับโหมดการถ่ายภาพนิ่งนะครับผมก็ได้ลองทำการถ่ายภาพนิ่งเป็น sample ตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่ากล้อง Sony FX3 กับกล้อง Sony A7S Mark III เนี่ยมันมีความสามารถในการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ skin tone เป็นอย่างไร ISO สูงๆเนี่ยเป็นอย่างไรไปดูครับ ส่วนในเรื่องของการถ่ายวิดีโอในสภาพแสงที่น้อยมากๆนะครับวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นวิดีโอที่ผมทดสอบถ่ายในห้องสตูดิโอของผมเนี่ยนะครับในสภาพแสงที่ค่อนข้างมืดมิดมากๆเลยทีเดียวผมเปิด ISO ที่ 100,000 เลยครับโดยที่ผมแกล้งสภาพแสงนะครับโดยการเพิ่ม shutter speed เข้าไปนะครับเป็น 1/8,000 วินาทีแล้วก็ใช้ f2.8 นะครับวิดีโอซีนนี้นะครับผมถ่ายด้วยเลนส์ Sigma 24-70 f2.8 DG DN นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเลนส์ที่มีคุณภาพสูงเลยทีเดียวภาพที่เพื่อนๆเห็นในระดับที่ ISO 100,000 เนี่ยเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรครับเหล่านี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เพื่อนๆควรที่จะรู้ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อเจ้ากล้อง Sony FX3 นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกล้อง Sony FX3 เพื่อนๆสามารถสอบถามแล้วก็พูดคุยกันไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเรื่องไหนที่ผมสามารถตอบได้ผมจะไปตอบในคอมเมนต์เลยแต่ว่าเรื่องไหนที่ผมไม่สามารถตอบได้เนี่ยผมจะไปหาข้อมูลแล้วมาทำเป็นคอนเทนต์บอกเล่าให้กับเพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งวิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ